ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามช่องตามติดชีวิต M นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับ จะเป็นการรีวิว เตาแก๊สแคมปิ้งนะครับ หรือว่าเป็นเตาแก๊สปิคนิคนะครับ เป็นเตาแก๊สบิวเทนแบบพกพานะครับ ขนาด สามร้อยสามสิบคูณสองร้อยแปดสิบห้าคูณแปดสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมนะครับ เป็นแก๊สบิวเทนนะครับ ยี่ห้อ Gmax นะครับ Gmax Gmax นะฮะ โมเดลนะครับ จี พี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับผม สินค้านะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ในการรับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ เขาบอกว่าระบบจุด spark อัตโนมัติ เปลวไฟปรับระดับได้ safety ตัดแก๊สอัตโนมัติ พกพาสะดวกและน้ำหนักเบา มาพร้อมกระเป๋านะครับ เดี๋ยวจะมาลองดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ วัสดุ เปิดกล่องมานะครับ ก็จะพบกับ ใบรับประกันสินค้า นะครับ แล้วก็ คู่มือการใช้งานนะครับผม มีทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยนะครับ วัสดุ ดูจากภาพโดยรวมแล้วก็ ถือว่าใช้ได้นะครับผม นะครับ วัสดุใช้ได้ครับ ดูแข็งแรงดีครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูโดย รอบๆนะครับ น้ำหนักเบามากครับ เหมาะกับการพกพามากเลยครับผม หัวแก๊สนะครับ เป็น เป็นแบบ หัวแก๊สทั่วไปนะครับ มันมี สวิตช์ สวิตช์ไอ จุดประกายไฟด้วยครับผม ตรงนี้เป็นช่องใส่แก๊สกระป๋องนะครับ เป็นแก๊สกระป๋องยาว นะครับ อันนี้เป็นตัวล็อก เวลาเราใส่ไปปุ๊บก็ล็อกนะครับ วัสดุโอเคครับ ดูแข็งแรงครับ โดยรวมถือว่าดีเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะลอง ทดลองเอากระป๋องแก๊สนะครับ มาใส่ดูนะครับ ต้อง ดูนี่ครับ มันจะมี ร่องนะครับ ร่องของแก๊สกระป๋องนะครับ ให้อยู่ด้านบนนะครับ เวลาใส่ถึงจะใส่ได้นะครับ นะครับ มันจะมีตัวล็อกนะครับ นี่ครับ มันจะป้องกันนะครับ เป็นระบบ safety นะครับ ครับ ต่อมาก็กด ล็อกนะครับ อันนี้เป็นถาด ถาดวางนะครับ กดล็อกนะครับ นะครับ พอล็อกปุ๊บ แก๊สมันก็จะวิ่งไปที่ ตัว จ่ายแก๊สนะครับ อันนี้เราก็เปิดสวิตช์นะครับ จนดังแก๊กนะครับ เปิดตัวสุดนะครับ สุดเลยนะครับ บึบมาแล้ว นะครับ แก๊สก็ ถือว่าโอเคครับ ออก ออกได้แรงดีครับผม เดี๋ยวจะลองเอาน้ำมา ตั้งดูนะครับ ใส่หม้อตั้งไว้ครับ เปลวไฟสีฟ้าสวยเลยครับ สวิตช์ปรับ หรี่ไฟนะครับ หรี่ได้เพิ่มได้นะครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับผม แป๊บเดียวเอง โอเค ถือว่าผ่านครับผม พร้อมที่ จะเอาไปใช้งานนะครับ เวลาเลิกใช้งานนะครับ นะครับ ดันสวิตช์ unlock นะครับ เปิดฝา นะครับ ตัวแก๊สก็ จะออกมาครับ นี่ครับ ถ้าล็อกปุ๊บ แก๊สกระป๋องแก๊สจะดันเข้าไป นะครับ แต่ถ้า unlock ปุ๊บก็จะออกได้เลยนะครับ หยิบออกมาได้เลยนะครับ วิธีการเก็บรักษานะครับ ก็ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เก็บเข้ากล่อง เหมือนเดิมนะครับผม เพียงเท่านี้เราก็ สามารถนำ แก๊สออกไปแคมปิ้ง กันได้แล้วนะครับผม สำหรับท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ ของช่องตามติดชีวิต M กระผมช่วยฝาก กดไลค์กดแชร์กดซับให้กับ ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ